สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางลำดวนอุบลศรี ตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนบ้านโคกสำราญ ตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น นำโดยผู้อำนวยการมงคลทวีบุญ เป็นนจพของนางสาว natthaporn Kittao ค่ะ ขอเชิญน้องแก้มแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว natthaporn Kittao รับจ้างมาในตำแหน่งผู้ช่วยธุรการ งานที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนคือ เป็นครูประจำห้องพยาบาลค่ะ
โรงเรียนบ้านโคกสำราญ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ และเป็นโรงเรียนเรียนรวมของศูนย์เครือข่ายโคกสำราญค่ะ สำหรับเป้าหมายของโรงเรียนเรานะคะ หนึ่ง พัฒนาการเรียนการสอนของครูและนักเรียนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง พัฒนาการเรียนการสอนโดยการสอบผ่าน เอ็น ที โอ เน็ต ระดับประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ทุกกลุ่มสาระ สาม พัฒนาความรู้ควบคู่สื่อ ไอ ซี ที ทันเทคโนโลยี พร้อมครูและนักเรียนค่ะ
ดิฉันได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน ให้ปฏิบัติหน้าที่ประจำห้องพยาบาล ทำหน้าที่ครูพยาบาล ดูแลนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ และไม่สบายภายในโรงเรียน หากมีอาการหนัก จะคอยประสานงานให้กับทางรพสต.บ้านโคกสำราญ ดูแลรักษาต่อไป ด้านงานธุรการดิฉันได้คอยช่วยพี่ธุรการ บันทึกหนังสือรับหนังสือส่งจากทางราชการ กรอกเอกสารลงระบบ จัดเตรียมวาระการประชุม จัดทำสื่อเอกสารการเรียนการสอนให้กับคณะครูในโรงเรียน ร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน เช่น การเดินขบวนเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมการไหว้ครู และกิจกรรมอื่นๆของทางโรงเรียน ดูแลนักเรียนแทนคณะครูที่ติดงานราชการไม่สามารถเข้าสอนได้ ได้รับมอบหมายให้ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนพร้อมกับคณะครูในโรงเรียน ความประทับใจที่ดิฉันได้รับจากการทำงานในองค์กร ดิฉันได้รับการยอมรับจากบุคลากรในโรงเรียน ได้รับความรักความอบอุ่นจากทุกคน ได้รับมิตรภาพที่ดีจากทั้งชุมชน หน่วยงานต่างๆที่มาประสานงาน และได้รับประสบการณ์ใหม่ๆที่ตัวเองไม่เคยเจอ ได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครอง ให้ดูแลลูกหลานของท่านในฐานะครูคนหนึ่งในโรงเรียน มิติการดูแลสุขภาพ ดิฉันได้เข้าร่วมกับโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน วิธีการดูแลร่างกายของดิฉันคือ การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เน้นการทานผักผลไม้เป็นส่วนใหญ่ ลดการทานหวานและทานน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว ด้านการออกกำลังกาย ดิฉันได้เล่นกีฬาอยู่สองประเภทคือ การตีแบดและการเล่นบาส และได้เข้าร่วมกับชุมชน ในงานกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมทางศาสนา วันเข้าพรรษา วันอาราสาฬหบูชา ได้ร่วมทำบุญตักบาตรกับทางหมู่บ้าน บริจาคน้ำดื่มให้ผู้ประสบภัยในหมู่บ้าน ด้านการออมเงินดิฉันได้มีการหยอดกระปุกออมสินในทุกวันหลังเลิกงาน เป็นเงินที่ใช้ในแต่ละวัน เหลือเล็กเหลือน้อยก็จะเก็บไว้ใส่กระปุกออมสิน ส่วนด้านเงินเดือนที่ได้รับจากทางบริษัท ดิฉันแบ่งใช้เป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งนำไว้ในบัญชี อีกส่วนหนึ่งนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน อีกส่วนหนึ่งดิฉันได้เข้าร่วมกับโครงการโมเดล สิบ บาทของ สอค เพื่อสนับสนุนให้เพื่อนผู้พิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้ดิฉัน คณะครู และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสำราญ ขอขอบคุณบริษัท มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ที่ได้ทำการจ้างงานคนพิการ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระงานออกจากครูได้เยอะมากค่ะ ครูเราก็มีเวลาทำการสอนนักเรียนได้เต็มที่ เต็มความสามารถ เต็มศักยภาพ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ